ก็มาสวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ก็ ไม่ยังไม่มีใครปิดนะครับคู่นี้นะครับก็โตแล้วนะครับเริ่มโตแล้วนะครับ สวยๆนะครับคู่นี้นะครับ นี่ เป็นหลานเจ้าแสนกลนะครับ ใส่แม่จะเป็นกุหลาบขาวนะครับมูสดำเยซิ่งนะครับคู่นี้นะครับ ก็ เปิดไว้ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งให้เลยนะครับ สวยมากนะครับคู่นี้นะครับกระดูกโครงสร้างดีมากนะครับ นะครับ ใครชื่นชอบก็ทักได้นะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ แอดไลน์ก็ เป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็น ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม สอง สี่ หก สาม สาม นะครับ นะครับ คู่นี้ใครชื่นชอบก็ทักมานะครับ ขอบคุณครับ